สวัสดีค่ะ Laili shop นะคะ 10 โมงเช้าถึง 11 โมงนะคะ ชุดนอนอินโดหรือว่าชุดลำลองก็ได้นะคะ สามารถใส่อยู่บ้านนะคะ เนื้อผ้าไม่ร้อนนะคะ เป็นลักษณะคอวีนะคะ มีกระดุม 2 เม็ด แขนสั้นนะคะ เนื้อผ้าใส่สบายนะคะ นำเข้าจากอินโดนะคะ ความยาวของชุดนะคะอยู่ที่ 43 นิ้วนะคะ หน้าอกอยู่ที่ 48ถึง50 นิ้วนะคะ มีสีให้เลือกนะคะ มีสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีชมพูนะคะ ใครสนใจนะคะ แอดไลน์ 0826451301 นะคะ มีสีให้เลือกนะคะ อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ สีเหลืองนะคะ คอวีนะคะ มีกระดุม 3 เม็ดนะคะ แขนสั้น แล้วก็สีเขียว สนใจนะคะ ราคาชุดละ 380 บาทนะคะนำเข้าจากประเทศอินโดนะคะ สีชมพูออกม่วงๆนะคะ แล้วก็สีส้มนะคะ เนื้อผ้าใส่สบายนะคะนำเข้าจากประเทศอินโดนะคะ แขนสั้นนะคะ คอวี กระดุม 3 เม็ดนะคะ ความยาวชุดอยู่ที่ 45 นิ้วนะคะ หน้าอกอยู่ที่ 48ถึง50 นิ้วนะคะ ราคาชุดละ 380 บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ แอดไลน์ 0826451301 นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ